มันน่าจะเดินซ้ายนะน่ะน่ะซ้ายพี่
ไม่กลัว
โอเค
เราเล็งเล็งเป้าตัวกลางไว้เผื่อเวลาออกขวา
โอเคนี่ไงผมบอกพี่แล้ว
Spike down mid.
อะไรเนี่ย
Got one.
ที่ผ่ายแล้ว
ไอ้
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นโอ๊ย
โดนไม่เปลี่ยนแล้ว
ตัวนี้
One enemy.
ฟิตเซน
ใช้มีตัว
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เฮ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ยคมเกิน
One enemy remaining. One enemy remaining.
กูมากูมากูมา
เอ้ยสวย
อ้าวเฮ้ยตายหมดแล้ว
กูมาสายตลอดเลย
เอื้อเสียงโคตรน้อยใจอ่ะ
กูมาสายตลอดเลย
กูทำอะไรวะ
เฮ้ยหยิบปืนไปแล้วเอ๊ะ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 
หลัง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 
Last player standing. One enemy remaining. One enemy remaining.
เจ็ดห้าสิบเจ็ดห้าสิบ
เฮ้ย
แทงตัวนึง
เนียน
One enemy remaining.
โอ้เดียว
อ๋อเยอะอยู่เตอร์เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
Spike planted. One enemy remaining.
เฮ้ยบีทอยู่มิดไอ้เฮ้ย
ใครมัน
ใครลงไปนอนอ่ะ
One enemy remaining.
อุ้ยแม่นจังอะกูไม่ยอม มึงยอมไหม
ไม่ยอม
อืมมึงไม่ยอมกูก็ไม่ยอม
หนึ่งหัวเฮ้ยกูพูดเล่น
นี่ไงเฮียงงงงงง
ยิงอะไรอ่ะ
Why you looking อ่ะ Why are you looking อ่ะโอ้ย
นี่ยิ้มให้หัวคมเกินไปปะ
น้องพี่อย่าตายเอ้ามันเปิดบอโดดลงมาแล้วพี่ซ้ายมาแล้วสวยวันมอวันมอ
เฮ้ย
โอ้
โง่มากเล่นโง่มาก
เฮ้ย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 วอดก้าวอดก้ามันเอา
เย้
One enemy remaining.
เอา
One enemy remaining.
จีแล้วกูมาดูอ่ะหาเป้าตัวเองไม่เจอเลย
โอ้เหี้ยตกใจ
เดี๋ยวทำให้แองนี้ตกใจ
One enemy remaining.
อุ้ย
Last player standing.
มันโดนเศษได้ยังไง
What do you mean, bad? I'm sad and I'm mad. You think I play with balls, I do everything with tongues. Good at my job, reading book, giving head. 여러모로 괜찮은 여자랍니다.